โอ้มื้อนี้คือใส่ชุดงามแท้ สีเขียวแรงฤทธิ์ เป็นจั่งใดมื้อนี้ ขายดีบ่ สบายดี สิเมือแล้วบ่ โอ้มื้อนี้คือใส่ชุดงามแท้ สีเขียวแรงฤทธิ์ ไปได้มื้อนี้ขาย
ขายบ่ปานใดคนบ่หลาย
คนบ่หลายหรอ ในตลาดหลายอยู่เด้เนาะ ตลาดเต็มอยู่พู้น ซื้ออันเขียดจีนูน บักขี้เบ้า
ของป่าหลายอยู่
แม่น มื้อนี้มาผู้เดียวบ่ ขับมอไซค์นี่มา
ถ้านำรถ
มานำรถใหญ่ รถโดยสารนี่บ่
มาคันเดียว
อืม
มาขายเดียวกัน
อ๋อ
แม่นบ่ได้มาของบ่หลายพอดีมันน้อยเดียวเอง
อ๋อ อ้ายก็เว้นจักอาทิตย์แล้ววะ สองอาทิตย์แล้วบ่บ่ได้มา ครับผม ช่อง YouTube ครับ ถ่ายผู้สาวงามอยู่นี่ <laughs> มาผู้เดียว ขายน้ำบ่ เอาน้ำให้จักขวดหนึ่งขวดจักบาท
เบียร์น้ำบ่
อืม
น้ำขวดละสิบจ้า
น้ำเปล่าขวดหนึ่ง บ่ต้องใส่ถุงดอก ให้ถือเอา คือบ่เย็นบ่ เย็นเย็น เป็นไงครับมื้อนี้ บ่ปานใดบ่ นี่ตลาดเต็มอาญะอยู่ เข้าไปซื้อของปลาเนาะ Thank you อืม อันนี้เฮ็ดจั่งใดเหลือบัดนี้เนาะ อ้าย
เดี๋ยวมันจะไปขายหวานเนาะ
ขายบ้าน อ้ายบ่ค่อยกินเด้ของทอด อันนี้ก็เหลือหลายอยู่ นี่ครับ เอาไอ้ทักไลน์ไปมันคือบ่ขึ้นของน้อง บ่ขึ้นเฟซก็บ่มีไลน์ก็บ่มี ว่าสิให้ฟ้าแชร์ให้แน่นะคลิป เฟซก็บ่เล่นบ่ ฮะ บ่ เอาหยังครับแม่ใหญ่ โอ้ ไปเบิ่ง YouTube อยู่บ่ โอเคไอ้เมื่อก่อน สวัสดีครับ เดี๋ยวมาใหม่เด้อ ครับสบายดี มายามมาเยี่ยมมายามคนงาม เป็นจั่งใดมื้อนี้ ขายดีบ่ ใช่ไหมเนี่ย พอได้ขาย
อืม
ลง TikTok บ่อยเลยเฮานี่
บ่ได้ลงนะ
เอาคือบ่ใส่รูปโปรไฟล์แน่ในเฟซนั่น
บ่มีรูป
เป็นได้ขายมื้อนี้
พอได้ขายอยู่แต่ก็บ่ปานใด
พอได้ขายอยู่
อืม
เมื่อวานไปไสมา
อยู่เรือน
มื้อนั้นเห็นลงเฟซไปเที่ยวไสวัดอิหยังล่ะ
ฮะ
ไปเที่ยวเที่ยววัดไส
อ๋อ อยู่แคมป์ของอยู่ไสก็บ่จัก
อ๋อไปกับพ่อกับแม่บ่
แม่น
เป็นไดงานบุญบ้านเหียงม่วนบ่
ม่วนอยู่
อ้ายว่าสิไปอยู่บ่ได้ไป ติดงานติดงาน ลง TikTok บ่อยเนี่ยบัดยามลง TikTok ให้ลงได้
บ่ได้ลง
ถ่ายผู้สาวงามผู้สาวงาม
เอาเขามาซื้อร้านผู้สาว
แม่น
อายาสู
เอาไปเอาไปขึ้นรถที่ครับ
ซื้อของน้องมานี่ติล่ะ
เอามาซื้อร้าน ถ่ายรูปเขาผู้สาว ผู้สาวเนี่ย ถ่ายได้อยู่บ่
มาแต่บ้านไหนนี่
มาแต่อุบลครับ
อุบลพุ่นในเมืองบ่
ในเมืองอุบลครับแต่ละกองกู
โอ้ นี่ตั้งใจมาเที่ยวโดยเฉพาะเลย
แม่น
โอ้
เอาไปยืนที่ดาว บ่ได้ถ่ายสดอะไรเพิ่นนะนะ
เอาน้องจุ๋มมันยื่นนี่ไทยเป็นไทยแน่เจ้าของสิได้
เยี่ยมเยี่ยม โฆษณาร้าน
โฆษณาร้านผู้งาม
เอาอีกไกลที่พี่
พุ่นน่ะเอฟ ซี หลายเลยเด้อพี่น้อง โอ้ เอฟ ซี มันถ่ายถ่ายรูปด้วยนี่ โอ้ถ่ายกับผู้งาม
ห่วยเอาละไปนี่
ไม่เห็นเหรอ
มันน้ำมันยิ่งแห้ง
เอาไปได้หลายตัว
อยู่ใส่สักคน เป็นผู้สาว โอ้ยมันวนหนึ่งสองสามเลย
เดี๋ยว
ก็เป็นผู้สาว
นี่นั่นดิอยู่ข้างหลังคุณเนาะเพราะมันไกลไกลๆเว้ยมันยังเห็นกัน
งามงามงาม
คนงามก็มีคนอยากถ่ายรูปนำ
ที่เราที่หลัง
ที่ไพ่เนี่ยไพ่พี่เด็ก
เห็นป่ะไผ่
ได้ป่ะครับ
สามสิบห้า
สามสิบห้า สามสิบเอ็ด
ไล่
ไหลไหลไหล
ได้อยู่
ไหลไหลอยู่
ขอบใจเด้อ
ถ้าอยากเห็นน้องก็ไปเบิ่งในในช่องผมเด้อ YouTube โจหนุ่มหน้ามน
โจลงน้ำมัน
อ่า สารามันจะพวกงามเด้อครับ ผมเอาลงหลายคลิปอยู่ ผู้แรงน้องจุ๋มนี่แหละมีคนติดตามเราได้นี่ คนดังแล้ว คนดังแล้ว
คือยัง
ซื้อจุ้ม
คือจุ๋ม ผมติดแจมเลย ได้แหละพ่อนั่น
ยังเหมาอยู่วะ คนไปแล้ววะ
ยังมีผู้บ่าวไทยอยู่บ่ ไปอยู่ไทยมวนเด้ สบายได้อยู่ไทย ได้ขายของกันปะ ไปหลายไปเลยเด้อ ไปจังมาไหม